ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเจ้านี้มิสเตอร์ลัคกี้ มิสเตอร์ลัคกี้ก็ฝากมาแนวทางดับล่างตัวเดียว ฝากมาดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับ เจ้านี้ แต้ม สามตัวบน แต้มสามตัวบนเจ้านี้ก็ฝากมาแต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มสาม ฝากมาสี่ตัวสี่แต้ม ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางอดีตที่แล้วผ่านเต็มหนึ่ง เจ้านี้ครับ แนวทางดับล่าง ตัวเดียว ผีเสื้อและดอกไม้ฝากมาดาบแปดฝากมาดาบแปดหนึ่งตัว ก็ขอบคุณเช่นกัน ต่อมาครับเจ้านี้ แนวทางดับสิบบน สี่ตัว ฝากมาดับสองเก้าสามห้า สองเก้าสามห้า ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทางดับสิบ บน ต่อไปต่อมาเจ้านี้เยิ้ม อีกหนึ่งแนวทางดับสิบ ฝากมาดับเก้าฝากมาดับเก้าตัวเดียว ฝากมาดับเก้าหนึ่งตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปันต่อมา เจ้านี้ชายกูร ชุดล่างฝากมาหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์หกเก้าหกแปด หกเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หกเก้าหกแปด หกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ดับแต้มรอสอนอบน ดับแต้มรอสอนอบนก็ฝากมาดับแต้มหก ฝากมาดับแต้มหกแต้มเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา ดับแต้มเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับแต้มหก ต่อมาครับเจ้านี้ ฝากมาแนวทางสองตัวบนล่าง เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้า เก้าสองศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดหนึ่งแปด ฝากมาสิบคู่บนล่าง ต่อมาครับใบนี้ครับ ทอง ฝากมาแนวทางคู่ สองตัว ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าตัวที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าห้าแปดห้าเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้า ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ฝากมาชุดเดียวเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า และก็ตัวเดียวเก้า สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ด เจ็ดตัวเดียว เจ็ดหนึ่งตัวเน้นล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วย ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางเก่าที่ประพันธ์มา แนวทาง สองตัวล่างสรุปแล้วผ่าน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าๆสรุปแล้วก็ผ่าน เราไปชมแนวทางใหม่กันบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมา เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม เก้าหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งหก เก้าสองศูนย์สามสองสาม เก้าสามศูนย์หกสองหก เก้าหกหนึ่งสองสามหก อดีตที่แล้วก็ผ่าน เก้าศูนย์ อดีตที่แล้วก็ผ่าน เก้าศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างจับคู่ล่าง สองฝั่งฝั่งซ้าย สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ฝั่งขวาหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ ก็ฝากมาฝั่งซ้าย ฝั่งขวาแนวทางสิบหน่วยล่างจับคู่ ต่อมาใบนี้ครับคูเมือง ฝากมาแนวทางหน่วยบนคู่คี่ อดีตที่แล้วฝากมาเลขคี่หลุดนะสองเป็นเลขคู่นะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นเลขคู่ เลขคู่ก็คือเลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่เลขหกเลขแปด เลขคู่ห้าตัวต่อมาใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางสองตัว อดีตที่แล้วหลุดแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสามสามสองหนึ่งหกสามหก ก็ฝากมา สิบสองคู่คัดออกไปสองคู่ ต่อมาครับใบนี้ปุ๊รินทร์ แนวทางเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสามแปด หนึ่งแปดสามแปดหกแปดเก้าหกเก้าเจ็ดแปดล่างศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามสองสามห้า ต่อมาครับ เจ้านี้ ปุ๊รินทร์ อีกหนึ่งแนวทาง ก็ฝากมาหกเก้าหกแปดศูนย์สามห้าสาม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ก็ฝากมาหกสามเจ็ดศูนย์ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย